นะครับ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับครูวิทยานะครับถ้าเป็นในห้องเรียนนะครับก็จะได้ยินเสียงนักเรียนเนี่ยบอกทำความเคารพนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับเรา มองเจอกันนะครับที่หน้าจอนะครับก็เป็นการสวัสดีนะครับทั้งผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับครูวิทยานะครับจะมาแนะนำนะครับช่องทางในการเรียนนะครับออนไลน์นะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับปีที่ห้าแล้วก็ปีที่หกนะครับและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับซึ่ง ในการเรียนการสอนนะครับของครูนะครับหลักๆเนี่ยจะใช้ตัวช่องทาง Youtube นะครับซึ่งครูจะมานั่งอัดคลิปวิดีโอนะครับในการสอนนักเรียนนะครับซึ่งเป็นเนื้อหานะครับที่สืบเนื่องนะครับหรือว่าต่อเนื่องจากที่เรียนในชั้นเรียนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับในคาบไหนนะครับถ้าเป็นบรรยายก็จะมีบรรยายแบบนี้นะครับให้เรียนดูนะครับคาบไหนที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการทดลองนะครับก็จะมีการนำการทดลองเนี่ยมาตรงนี้นะครับมาสาธิตให้นักเรียนเนี่ยได้รับชมกันนะครับ ซึ่งนะครับนักเรียนสามารถรับชมได้ผ่านทางช่องทาง Youtube นะครับเหมือนที่ครูได้ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับเข้า Youtube นะครับ ค้นหานะครับช่องนะครับ Witthaya Taweepongsak นะครับ Witthaya Taweepongsak นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผู้ติดตามห้าสิบแปดคนนะครับ ซึ่งนะครับเข้ามาแล้วทำอย่างไรนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยเธอก็จะเห็นนะครับคลิปวิดีโอต่างๆนะครับที่ครูได้เคยสอนและได้นำมาลงไว้ในช่องนะครับ สำหรับการเรียนนะครับการเข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับให้เรียนเนี่ยกดไปที่ playlist นะครับก็จะมี playlist ของป หก นะครับกิจกรรมอื่นๆนะครับโอนเน็ตนะครับกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับป สี่ นะครับป ห้า นะครับ สำหรับที่เขียนวิทยาศาสตร์นี่ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับอื่นๆก็จะเป็นกิจกรรมอื่นๆที่ครูได้ถ่ายเวลานักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วนำมาลงนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่นะครับตัวอย่างนี่เป็น กิจกรรมของป หก นะครับการสอนนะครับเรื่องวงจรไฟฟ้านะครับเนี่ย ในการลงคลิปนะครับครูจะลงคลิปตอนไหนนะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะมีหลายคนสงสัยนะครับครูจะลงคลิปนะครับ ในวันที่มีคาบเรียนของครูนะครับตัวอย่างเช่นนะครับป ห้าทับหนึ่งเนี่ยนะครับมีเรียนวันจันทร์นะครับดังนั้นเนี่ยตอนเช้าของวันจันทร์เนี่ยนะครับหรือว่าตอนค่ำของวันอาทิตย์เนี่ยครูก็จะลงคลิปไว้ล่วงหน้านะครับให้เรียนเนี่ยได้เข้ามาชมกันนะครับซึ่งนักเรียนสามารถเลือกชมได้ตลอดทั้งวันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนหรือวันถัดไปก็ยังได้นะครับขอแค่ทุกคนเนี่ยเข้ามาชมนะครับแล้วก็ทำใบงานเนี่ยควบคู่กันไปนะครับ สามารถดูกี่รอบก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่ว่ากันนะครับ สำหรับในการมาแจกใบงานนะครับ ชั้นป สี่ ป ห้า ป หก เนี่ยนะครับก็จะมารับใบงานนะครับในวันอังคารนะครับ เวลา เก้านาฬิกานะครับถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมารับที่โรงเรียนนะครับในช่วงนี้นะครับขอเรียนทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพนะครับหมั่นล้างมือนะครับ บ่อยๆนะครับล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสนะครับเมื่อออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างจากคนอื่นนะครับเมื่อต้องการจะอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆนะครับนี่ก็ เดี๋ยวเจอกันในวันจันทร์นะครับเป็นคลิปแรกนะครับสวัสดีครับ